พี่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 
ไปเด้มานี่
มาเอา
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
สายก่อน
สบายดีอีหล่ะเออเนาะ
ยังอันนี้
สบายดีเด้อน้องพามี
สบายดีเด้อ
โดย
โดยทั้งสาวบัว
โดย
ทั้งสาวบุญ ทั้งน้องธงคนหล่อ
ไปดี
หากระตื่นได้เบิ่งตานี่ก็เบิ่งผมนี่
<laughs> ว่าล็อก <laughs>
แม่นบ่
บ่อันนี้อาบน้ำเด้
เราบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกอ๋อหอม
ตื่นแต่เช้าอยู่บ่แต่ละมื้อ
หอมกุ้มๆอยู่
ตื่นจักโมง
อืม
จำบ่น้องน้อย
ก็
เจ้าตื่นจักโมงอีหล่ะ หึ ใครตื่นก่อนเช้าเอื้อยกับน้อง น้องนี่บัดน้องท้องแน่ไผตื่นก่อนน้องกับอ้าย
อืม
เราตื่น7 โมงเด้7 โมงเราตื่น
คือตื่นเช้าแท้ แม่บุญตื่นตั้งแต่4 โมง
<laughs>
เช้ากว่าเราอีกซะ
อาบน้ำให้อยู่บ่รถนี่
บ่ได้อาบเป็นเดือนแล้วนี่
สะบวน
ฮะ
อืม
กินเกลือนี่เด้อจ้ะหิวคือกัน
โดยบ่ออกไปพร้อมกันบ่ซั่น
ไปออกก่อน
พอดีข้อยสิออกไปท่าเจ้าเด้อ
โดยไปห้านเจโร่เพิ่นนี่ขายแล้วบ่
โดย เอาไปไปพี่น้องพ้อกันอยู่พุ่นเนาะ
ขายแล้วบ่เจโร่ค่ะ
ยัง
เออยังเด้
โอ้
ยังบ่
โดยอ่ะค่อย
อืม
ยัง
ไปค่อยมาเด้อ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้
จะสิเอาหมวกกัน
อ
โดยสบายด
น็อกข้อยไป
ี
<laughs>
กลับไม้ข่อยหรือกลับไม้เจ้าอะนะ
ของข้อย
ทางน้องพวกนี้เพิ่นกำลังสิไป
อืมบ่ได้กินข้าวเช้าบ่น้องบ่มี
อยู่พี่อีหล่าน้อย
ยังแต่ละมื้อกินข้าวสวย
อืม โดยโดยอะไปกินก่อนกินท่าโ
โดยไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ได้เมื่อวานคือว่า
ดย อ
โดย
แม่บุญเอาเงินให้เฮ็ดเหี้ยซะบ่เดี๋ยวนี้
าโอเค
โดยแบบว่า
ไปเหี้ยอยู่ไส
ยัด ยัดใส่ถุงอันนี้เด้ถุงอันนี้แล้วกับกระแจเนาะ
ฮะ สงสัยมันบ่อยากเป็นเงินเจ้า
มันก็
แม่นอยู่บ
ไปยัดใส่ถุงอ่ยู่หม้องใด
ก็ยัดยัดย่างมานี่แล้วก็จักมันเหี่ยหม้องใดนี่แหละ
มาพี่อีหล่าไปยืน
ถุงขาดไปจัก
เราจกเอากระแจรถแล้วก็เหี่ยเนาะหรือว่าจั่งใด
จื้อไว้เด้อเป็นบทเรียนเด้อเรื่อง
ลงขาดบ่จัก
อืม
เงินนี่ บ่ให้ทั้งย่างทั้งยัดให้ฮีดใส่ถุงซะก่อนจั่งย่างไป เงินแฮ่งบ่มีรูปเจ้าของอยู่หั้น ไผได้เก็บไผก็เอาแล้วเนาะสร้างเป็นเนาะน้อยเนาะ
อืม
น้องน้อยได้เก็บเจ้าสิเอาบ่นาง เอาบ่
เอา
เนาะ
เอ้าโอ๊ยน้องน้อย
<laughs>
คันเจ้าได้เก็บเจ้าเอาเจ้าสิคืนไอ้ทงอยู่บ่ ฮะ อ้ายแม่บุญสิถามเจ้าสิคืนอยู่บ่คันเจ้าได้เก็บ
ไปซื้อขนม <laughs>
<laughs> บ่คืนเนาะ
เมื่อคืนนี่ก่อนนี่นะฮะ
เฮ็ดเหี้ยอีกแล้วมื้อนี้นะนางเนาะ สิให้น้องน้อยเก็บใส่ถุงเบิ่ง
เหี้ยหลายๆติ
โอ้เฮ็ดเหี้ยได้หลายโลดน้องน้อยว่าเก็บแล้วค่อยบ่คืนนะมัน คันเงินอ้ายทงก็มีรูปอ้ายทงติดใครอยู่เนาะนางเนาะ อันนี้บ่มีรูปอ้ายทงติดเนาะ
<laughs>
อ้ายสิเขียนชื่อไว้เนาะ ได้มาก็เขียนชื่อ
เหี้ยอีหลีบ่ทงเดี๋ยวนี้
เหี้ยดี
แม่นอยู่บ่แม่นซ่อนไว้ในถุงบ่จัก
เจ้าก็ชั่วปานนั้นเนาะ
อ้าวก็
อันพะมีให้บ่ได้เหี้ยบ่
มันบ่ได้เหี่ย
คือ
ใส่จน
<laughs>
บ่เหี้ยเบิดน่ะ
สิเบิดแหละ ใส่จนสิเบิดแหละ
สิได้เงินเด้
โดยโดยผมน้องพอมีไปกินข้าวกินน้ำ
น้องพามีก็ได้เดินทางปลอดภัย เอามาแดดถ้าไปหานั่งอยู่ห้องอยู่เงาไป ไปเลาะเบิ่งแต่เฮือนน้องน้อยก่อนเด้อสะนวนเด้อ
โดยโดยโดยไป
มันส้มสิมาเฮ็ดหยังซอยมื้อนี้
หาเลาะเบิ่งบ้านน้องน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ วันนี้ก็มาหาน้องเพิ่นเนาะ พากันเข้ามา ก็ โอ้ ผ้ากระจาดก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเหลืออยู่เนาะ คือบ่เห็นเฮ็ดหยังพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็คือสิเป็นตูบทางสาวโมเพิ่นพี่น้อง
ฮะ ไปถ่าย ทุกชุมเลยเด้อ
อืม
อาจารย์เจ้ามาสวัสดีกันดีหลายไปโอ้ย
โอ้ ทางน้องน้อยเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
คันว่าคนหลายๆนะคันน้อยหลายๆเจ้าจะได้คืนบ่
มาแต่ไสเด้นะ ฮะ
มือถือแม่ได้เก็บบ่คืนบ่
มาไสล่ะ
นี่จนเจ้าเลยมาให้เจ้าคือเก่า
โอ้ไป ไปนั่งตูบน้อยเจ้าผู้
ดีใจบ่ได้เงินคืน ดีใจ บ่ได้รักให้บ่เมื่อวาน บ่ได้คิดเสียดายบ่
โอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเพิ่นครั้งนี้ก็ ตะกี้มีผ้ากระจาดเนาะบัดนี้มีไม้นิ้วพ่อพี่น้องเอ้ย ตัว เปลี่ยนโฉมใหม่บ่อีหล่านี่ ฮะโอ้ อ้าวคือเมื่อยแท้มาแต่ไสที่นี่นะ ฮะ <laughs> มาแต่ไส มาแต่ทำธุระส่วนตัวว่ะ
เลยบัดนี้
นี่บ่ยังบ่ได้นอนบ่อีหล่านี่
อยู่ไผอยู่พี่บัดนี้ สบายดีน้องละ
เอื้อยไปไสอีหล่ะ
ขึ้นไปส่งแม่แซง
ไปส่งเอื้อยแสง โอ้ป้าข้าวเดือบ่อันนั้นน้ำถ้วยน้ำบวงฮะฮะ
โดย
โอ้เจ้าบ่ได้นึ่งบ่ได้อุ่นบ่ซะ เอ้า
คักแล้วบัดนี้แอมเบิดบ่น้องละ
เป็นข้าวเก่าแล้วก็ บ่ได้อุ่น
แม่
ออกทางเดียวบ่แอมเบิดทางนี้
หนึ่งเอาน้อยเดียว
นึ่งเอาหน่อยเดียว
เอื้อยเจ้าก็ยังบ่ได้กลับบ่ เอออยู่นำกันบ่บัดนี้ฮะ
โดย
เอาเพิ่นบ่ได้กลับเมืองเฮียนบ่ซะ
บ่เมื่อเฮียนแล้วอยู่นำเจ้าแล้วบัดนี้ อืม
เป็นหมู่กันบ่ อ้าบ่ได้กั้นบ่อัน คุณเนาะสาวนวล เฮ็ดโล่งแบบนี้เลยบ่บ่อนนั่งดิ
ยังบ่กั้นห้อง แม่น บ่ห้องนอนหั้นแหละแม่นบ่น้องน้อย
โดย
อืม
โอ้ถ้าว่าพออยากมา
แต่ทางนี้ก็
นอนนี่ก็ได้เนาะ
เป็นพี่น้องเอ้ยแบบใช้
พุ่น
ตีเป็นนิ้วเนาะแจ้ง
มุด มุดลายบ่
สว่างดีละลมเย็นดี
ได้หยังกินเช้านี่ เบิ่งกันเด้อโอ้ถ้วยเปล่า
<laughs>
หึกินข้าวยังเช้านี่
ตำ กุ้ง
ตำกุ้งเบิดแล้วอีหล่ะ
ตำกุ้ง
เบิดละ
นี
ไผเฮ็ดน่ะหึ
่
บ่
เบิดแล้ว
เอื้อยลาตี
เออเอื้อยนาตี้
อืม
อืมเพิ่นมาหาเจ้าแต่เช้าหัว
แม่นหยังติดขี้ชบฮะ โอ้เอ้าขึ้นมาอีกหน่อยหนึง ขึ้นมา เอ้าหาบ่เห็นบาดนี่ตบโป๊ดเดี๋ยวนี้เอ้ อืม ไอ้น้องทง ได้เงินคืนได้บาดนี่
สบายดี
โดย
เอ
น้องทง
สบายดี
อ
แต่ตอน
เพิ่งเห็นเนาะ
แม่น
เพิ่งมาพ้อกันพ่อพี่น้องเอ้ย
ยังเผาถ่านคือเก่า
ช่วงนี้ก็บ่ได้เผาถ่านมาหาน้องน้อยเพิ่นยังบ่ได้เผาถ่าน มาช่วยน้องน้อยเพิ่นก่อน
อืม แล้วแล้วบ่สะบ้านน้องน้อย
ซอยแก้มนี่บ่
หึ
น่าจะแล้วแล้ว
อืมคือสิบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
ออกทางเดียว
บางเทื่อมีแนวเฮ็ดอยู่บ่รู้ว่าจั่งใดนี่แหละแต่ว่าเอื้อหลาเพิ่น้ยังบ่มา
โอ เออๆๆถ่าอีหล่าก่อน
อืม
อืม คือกินน้ำดุแท้อีหล่ะ
ส่ำสิฮ้อนเนาะ
ฮะ โอ้ยเนาะ เพราะว่าอัน มุงเพิ่นต่ำเด้มันก็สิเอาแหน่จักหน่อย
เย็นอยู่ได้เย็นอยู่
อากาศมันเริ่มร้อนขึ้นไปมันก็สิเอาแหน่ อ้าเครื่องเดือบ่อีหล่าข้างหลังน่ะเอามาเบิ่งดูหามาหยังอะน่ะคือแห้งกะแล้งแท้
ของกินบ่
อา
ผัดหมี่ขัวหมี่บ่
เฮ็ดใหม่ๆบ่ล่ะน่ะ
ปฏิปเตบ่
คือ เฮ็ดโลนน่ะบ่
เช้านี้บ่น่ะ
เช้านี้
ยังบ่บูดบ่
อืมเช้านี้
ยัง
ถือว่ากินได้
ไผเฮ็ดน่ะเจ้าเฮ็ดเองบ่
โดย
อืม
ต้องหาแนวปิดแล้วเฮ้ย
น่ะหมดคันหลายซ้ำเนาะ
วันโตม
โอ้หมดคันก็ได้
หาแนวปิดเด้อบัดนี้เด้อ
พุ่นน่ะหมดคันหลายซ้ำเตียงต่างแล้วมีแต่หมด
เอาให้อันหนึ่งเด้ อันเดียวนี่บ่
อันเดียวนี้
เอ้ามื้อนั้นคือเห็นสองอันสามอัน
แม่นซะบ่
อยู่นอก
อยู่นอก
อืมอยู่นอกพู้น
เด้
บ่อนอาบน้ำพู้น
หรือว่าเอามาเฮ็ดทางขึ้นก็ได้
อืม แม่น
มาปรุงไว้นี่ อันนี้ก็อวยมาทางนี้บัดนี้ เอานี่ไปตั้งนะ ตั้งนี่เลยบ่
กินตลอด บ่แซ่บบ่
ท้องโยกหน่อยหนึ่งกินเนาะ
อืม มีพยาธิเนาะเพิ่นก็ได้ ผู้เดียวเพิ่นผู้เอื้อยเพิ่นก็คือว่าหั้นแหละเพิ่นใหญ่จักความแหละ
มื้อใดซะพ่อสิมาอีก
วันจันทร์
วันจันทร์
อืม
มานอนพี่เลยบ่ นอนมื้อเดียวแน่บ่ ฮะ
บ่ได้มานอน
เงินเพิ่นหาได้เป็นเงินเดือนน่ะเพิ่นเอาไปไว้ไสล่ะหึ พ่อ
ให้เจ้าใช้อยู่บ่ ถ้าสมมุติว่าข้าวเบิดนี่พ่อเจ้าซื้อมาไว้อยู่บ่ หึ
คันบอกแล้วก็คือทอด
เออ
คันบอกแล้วก็ซื้อมาถ้าบ่บอกเลยซะ บ่ซื้ออ้าว
บ่ซื้อ ถ้าเห็นข้าวเบิดเด้ซะพ่อเจ้าซื้อมาอยู่บ่
ถือกะตังกะ3โลเนี่ย
เหลือ3 โล้
โอ ถือ 2-3โล
บัด บัดพ่อเจ้าไปหลายๆมื้อเด้ซะ เวลาพ่อเจ้าบ่มาเด้ซะถ้าข้าวเบิดเด้เจ้าสิกินไสซะ ฮะ เจ้าสิกินไสน่ะ
ยังบ่ทันหมดดอก
ถ้าเบิดเลาซื้อโลดบ่พ่อเจ้าซื้อโลด
เว้าง่ายๆก็แบบเราแบบบ่ได้อันนั้นนะถ้าว่าลูกบ่ได้แนะนำก็คือบ่ได้ซื้อ แม่นบ่อีหล่ะ
อืม
โดย
อืม
เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้อยู่เรือนนะเนาะ มีแต่น้องอยู่ <laughs> ไผซื้อมาฝาก ฮะ
เออราตรี
เอื้อยราตรี
เขามาขายฮอดนี่เด้
โอ
เออ้
รถตลาดน้อยมาขาย
ใส่รถจักรเนาะ ไผนึ่งข้าวนี่เจ้าบ่คือเอื้อยเจ้า เจ้าเอื้อยเจ้าเด้ซะ
อ้าว
ฮะ
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย
หรือว่าเปลี่ยนแผนกกันเฮ็ดบ่อีหล่ะ
บ่ได้เปลี่ยน
บ่ได้เปลี่ยน <laughs>
บ่ได้เปลี่ยนหน้าที่เจ้าคือนึ่งข้าว
อืม ส่วนเอื้อยล้างถ้วยล้างจาน ถือว่าแบ่งเวียกกันเฮ็ด
โดย
อ
อาบอยู่นี่เลยบ่เจ้าก็อาบอยู่นี่เลยบ่น่ะเอาไว้ใช้ซื่อบ่
ืม
อืม
อาบอยู่นี่แต่ว่าตักไปอาบอยู่บ่อนนั้น ย้านเปื้อน
เออ ใช้จักคนนี่ สอง
ตั้งไม่เท่ากัน
โอ้ ให้แม่ตู้ใช้นำเพิ่นเฒ่าแล้วเด้เนาะ
โดย
อืมใช้นำกันบ่กับแม่ตู้นี่ล่ะ
โดย
อืม
พอจั่งเบิดไวเนาะ
บ่เราหากำลังเอาสองคู่
โอ
เออ้เอาสองคู่
ขอใช้สองคู่
พู้นแตงโม ปิ้งหยังซะน้องหลาปิ้งหมูบ่
โดย
ไผซื้อมาต้อน
โดยราตรี
เอื้อยราตรี
อื ม
แตงโมก็เอื้อยราตรีบ่ เอ้าไผซะ
แม่แซง
อืม
อืมถือว่าหลายคนแล้วมาหาเจ้านี่ บ่ล่ะ อืม เพราะว่าเจ้าก็สิเบาบางแหน่บัดนี้เนาะหลายคู่หลายคนมาหา เอามื้อวันจันทร์เพิ่นบ่ได้ยามบ่ไสล่ะ เอ้า
ผักหยุดบ่
พักมื้อวันจันทร์ฮอดวันหยังเพิ่นสิเข้ายามอีก
บ่พักพักแบบว่าขึ้นมาอยู่ พ่อลิ้น ซื่อๆแล้วก็เมือฮอดบ่ายแล้วก็
อืม
เว้าง่ายๆคือ
ฮอดบ่ายแล้วก็เมือ
พ่อมาเยี่ยมมายามถือว่ากลางเว็นนี่มาได้ตลอด แต่ว่าตอนเย็นนี่คือไปเฮ็ดเวียก
โดย
อืม ซั้นบ่ซะ
พ่อเอาเงินให้ได้ซะเท่าใด ให้เจ้าถือเพิ่นบ่ได้ให้บ่ บ่ได้ให้
เงินเองได้เฮาโฮมไว้
อืม
เออ
เพิ่นเองโฮมไว้
โดย
เพิ่นแพงเจ้าอยู่บ่
แพง
แพงอยู่บ่
อั่นคือเงินน้องเองนะเงินน้องแบบFC
<laughs>
เอาให้แบบนี้นะน้องโอน
อืม
600,000 650,000
650,000
โดย
FC บ่ให้
โดย แบบว่าให้เทื่อ10 20,000โฮมไว้
อืม
โอ
ต
้
อนนั้นเด้ซะน้องหล้าตอนที่ยังบ่มี FC เอาให้พ่อเจ้าเอาให้อยู่บ่
แพงหั้นแหละพ่อก็เนาะคือว่า
โดย พ่อตีลูกบ่ได้
เราก็มีนิ
หึ
เออ
พ่อตีลูกบ่ได้ ตีลูกแล้วก็เป็นไข้
โอ้พ่อตีลูก้บ่ได้
โอ พ่อตีลูกบ่ได้
ถ้าตีแล้วเป็นไข้โลด
เจ้าเองบ่
เออ
เอื้อย
เอ้า
อืม เอื้อยเจ้านะ พ่อเจ้าตีแล้วเป็นไข้โลด
โดย
อืมส่วนเจ้าเดะสะพ่อตีได้บ่ <laughs>
บ่เคยตีบ่เคย
บ่เคยตีโอ้เพิ่นแพงอยู่
อือ
ผู้ใดสิบ่แพงลูกตัวเองเนาะ
ๆแม่น
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็
เพิ่นก็
ตั้งแต่
แพง
อยากไปหาเงินเว้าแล้วก็เนาะ
เกิดมาเลาบ่ได้เคยตี
แม่น
มีแต่แม่หั้นแหละตีเรา
โอ้มีแต่แม่
พ่อเจ้าจั่งอยากมานำพ่อซั้นเนาะ
เออเว้าง่ายๆคือ
มีเหตุผลใดเพิ่นจั่งตีกะ เจ้าขี้ดื้อบ่จักซะบ่
เจ้าเฮ็ดผิดบ่
เจ้าขี้ดื้อบ่ เจ้าคร้านไปโรงเรียนบ่จัก
อือฮึ
บ่อยู่บ้าน ตอนอยู่นำแม่บ่ได้ไปโรงเรียน
แล้วเพิ่นร้ายหยังซะ
อืม
หึ แม่เจ้าร้ายหยัง
แม่เป็นคนขี้ร้าย
อ๋อแม่เป็นคนขี้ร้าย
อืมแม่เป็นคนขี้ร้าย
เออเพิ่นร้ายก็เพิ่นก็มีเหตุผลหั้นแหละ
เพิ่นร้ายแบบแพงเจ้าเด้สอนเจ้าแนว่ทางที่มันดีเด้ล่ะทางมันถูกต้องเจ้าหั้นบ่รู้นิสัยผู้ใหญ่เพิ่นสอนแบบใด
แม น ว่าแต่เพิ่นร้ายบ่
แม่นเพิ่นเว้าเด็กน้อยว่าเพิ่นร้ายบ่แม่น
พ่อเจ้าจั่งมาอยู่นำพ่อ
อืม
เพิ่นร้ายเพิ่นก็มีเหตุผลหั้นแหละเพิ่นอยากให้เจ้าเป็นคนรู้ผู้ดี
อืม อืมเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เด้สะไผเฮ็ดกินให้ เจ้าเองอีกอ้าว
เอื้อยเดะซะ
ถือว่าเอื้อยเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่บ่เป็นบ่อีหล่ะ
เป็น แต่ว่าบ่อยากเฮ็ด
เป็น แต่บ่อยากเฮ็ดอ้าว <laughs> แบบนี้ก็เป็น
หรือว่าช่วยช่วยกัน
ส่วนเอื้อยบัดเฮ็ดหยังบ่ค่อยเก่ง อืมอือๆถือว่าพึ่งพาตัวเองได้เด้สาวเจ้านี่ นึ่งข้าวก็ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเองก็ได้ ถือว่าผ่านซะ
ทอดไข่ก็เป็นเนาะ
แม่น กินข้าวเที่ยงแล้วบ่อีหล่ะ
ยัง
ยังสิกินหมี่นี้ <laughs>
เพิ่นก็สิอิ่มตลอดอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้หยุดเดะ
อืม แม่นๆหลายผู้หลายคนเอามาฝากมาต้อนเนาะ
แม่นเพราะว่าพู้นยังอีกติ่งหนึ่งอยู่เทิงพู้น
อืมอือๆ แม่หล้าก็ยังบ่ได้มาเยี่ยมมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมๆๆ
กินได้ก็กินน้ำกินได้ก็กินน้ำอิ่มอิ่มไวอยู่ดอกแบบนี้
มันหยังเด้น้องธง
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนโอ้ย
เปิดแอร์น่ะ
เปิดแอร์มา
น้องทง
มีแอร์ปะ
เปิดแอร์มาพัดลมมา
เอารีโมทแอร์มาหน่อย
<laughs> ร้อนอะเด้เนาะล่ะ
โดย
กลางเว็นเด้ซะเจ้าลิ้นอยู่นี่บ่ อืมไปลิ้นอยู่ร่มไม้ร่มตอกพู้นอากาศมันเย็นดีเด้อ
อยู่ใหม่บ่มีเปนอน
โอ้มีเปนอนโอ
บ่มีเปนอน อยากได้อูอีก
้
อยากได้เปปะ
บ่มีเปนอน ยากเด้เนาะ
เนาะ นอนคอยดิ
อยู่ได้เปเดียวอันบ่าวอันอ้ายธงเลาสานให้ เอาบ่ เอาโอ้เอาว่ะเนาะ
สานบ่เป็น
<laughs>
น้องธงน้องว่าเอาว่ะสานแบบใดก็ได้ขอให้เป็นเปเนาะ
จัดไปเจ้าเนาะ
<laughs>
พอได้แขนนอนดิน
เฮาสิ
คือ
เออ
สานแบบนั้นนะบ่
ว่าแหละร้อนเด้
ก็ได้
สานเอาเปนเสือกพรางบ่
เอาบ่ล่ะ เอาแยงก็ได้แยงก็มั่นได้เนาะล่ะเนาะ อืม
เฮ็ดสองชั้นเนาะ
ชื่อแยงบ่
เฮ็ดสองชั้นเอา
แม่น แยงมานี่ก็มัดนี่โอ้มัดอยู่ได้ เฮ็ดสองชั้นเอา น้องก็น้ำหนักก็คือสิบ่หลายปานใดดอก
พอได้อั่น
เนาะล่ะ
แขนนอนดิ้นอยู่เนาะ
<laughs>
ใจเย
อ็า
น
หยังน่ะ
ฮะ
หัวไผบาดนี้
เป็นหยังนะ
ฮะ เอ้ยเนาะอารมณ์ดีแท้เนาะมื้อนี้ หัวไอ้ธงบ่ไอ้ธงเฮ็ดหยังให้หัวน่ะผู้ไปนั่งนำน้องผู้เจ้าน่ะ อืม คือกันซ้ำน่ะนั่งใกล้กันเบิ่งดูหะ โอ้ หาหน้าคือกันซ้ำ
<laughs>
<laughs>
หล่อคือกันเนาะ
หล่อคือกันว่ะ
<laughs>
เจ้าหล่อเนาะน้องก็งาม บ่ล่ะ
บ่งาม
ฮะ บ่งาม
บ่งาม
บ่ไง
เอ้าคือเว้าตัวเองแบบนั้น ฮะ <laughs> แต่
บ่เคยสิญ้องตัวเอง
เอ้าบ่ย้องตัวเองนี่ไผสิย้องซะ
อ้าวบ่ย่องตัวเองไผสิย่อง
ย่องเอาแหล้วเนาะ
ฮะน้องน้อย ย่องเอาตัวเองหั้นแหละ
<laughs> บ่ล่ะ จั่งใด๋คิดว่าตัวเองบ่งาม งามเดะนี่ ฮะขี้ร้ายหม้องใดเอ้าเว้าเบิ่งดู ขี้ร้ายบ่ <laughs> ดังเจ้าฮักบ่
ดัง
เด้น่ะคือกันกับอ้ายธงเลย
เนี่ย
คือกันเลย สีเดียวกันเลยสีผิวของเจ้าก็
<laughs> บ่ยากบัดเป็นสาวเจ้าก็ไปเสริม นี่เอาขึ้นพี้ <laughs>
หาเงินได้หลายๆก่อนเนาะจั่งเสริมขึ้น
เออ งามแล้วอันนี้เพิ่นเอิ้นว่างามเต็มแบบ งามทุกส่วน คือพ่อแม่เราให้มาครบมือก็ห้านิ้วมีครบแล้วบ่ มีครบอยู่บ่เบเบิ่งดูหะ นั่น
ใช้นิ้วหนึ่ง
เจ้าบ่จักเนาะ
นิ้วหนึ่งไปใช้น้องน้อย
ขาดบ่
นี่ไปใส่
มีปากมีดังมีตามีคิ้วหูสมบูรณ์แบบมือตีนเฮาครบคือว่าสมบูรณ์แบบงามคน
เบ่งแน่นอนแขนนะ
เฮาบ่ได้พิการเด้
กำลังขึ้นเด้
เบ่งแขนเบ่ง
แขนแข้งขา
เออแข้งขาขาดแล้วก็เอิ้นว่าบ่งามอะนะเจ้าไล่มาบ่ครบอะนะเด้อ เออ <laughs> น้องธงสิไปไสต่อน้องธง
ก็ว่ามาหาน้องเพิ่นแล้วก็ว่าสิไปหากินข้าวอยู่แถวนั้นแหละ
โอ้ยอยู่นอกบ่
แม่น
เอื้อยก็สิเมือคือกันหั้นแหละ
ไปดอกเพิ่นได้เงินเด้เพิ่นได้เงิน500
500บ่โอ้ยเนาะอิจฉาเด้
ตามหลังเอาไปซะบ่เนาะ
<laughs> ตามหลังบ่เลี้ยงอยู่บ่เลี้ยงเอื้อยอยู่บ่เลี้ยงอยู่บ่
เลี้ยงมันสิพออยู่
อ้าสิพออยู่บ่นะเลี้ยงดีกว่าเทื่อละติปนะอ้า
เค้กละว่าเค้ก
เบิดแล้ว
เนาะน้องน้อยเนาะได้ติปก็เลี้ยงดีกว่าว่าเผลอจักถ้วย
เค้กละว่า เราเว้าเองว่าสิซื้อเค้กให้เรา
โอ
อ้าวมันก็บ่เซอร์ไพรส์แล้วนะนี่
้ <laughs> วันเกิดบ่น้องน้อย
มื้อ
เพิ่
เอ้า
ใดนะมื้อใดนะ
นบ่มีวันเกิดเพิ่นบ่เคยจัดเลยอยากกัน
ก็ซื้อมาให้น้องเค้กน้อยๆเด้
อยากซื้อ อยากซื้อให้เพิ่นน่ะนะ
เค้กหยังเค้กกล้วยหอมแม่นบ่
แต่มื้อใดสิซื้อมาให้ก็ไผสิบอกเนาะก็มาเซอร์ไพรส์เจ้าแหละ
อืม
Happy Birthday บ่ <laughs>
เซอร์ไพรส์ต้องบ่ฮู้ว่าวันใดบ่ฮู้
เออ เออบ่ฮู้วันเกิดเลยกะเอาซื่อๆเนาะ
อ๋อ เนาะ
จัดให้น้องเพิ่นซื้อ
มีแต่จัด
อ่ะจั่งใดก็ทางแม่นวลกับป้าเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
มื้อนี้ก็มาดิ้นมาเยี่ยมมายามเด้อน้องธงเด้อกับป้าเด้อมื้อนี้เด้ออ่ะสบายดี
สบายดี
โดยโดยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามน้องน้อยเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะเพราะว่าสาวน้อยก็เฮิงมาเยี่ยมเทื่อนึงพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มาคุมื้อดอกเนาะโดยการมาทางนี้ก็ได้มาแวะเวียนมาเยี่ยมมาคอยมาเบิ่งเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยค่ะทางเพิ่นก็ได้แอ้มหรือว่าบ้านหรือว่ากระท่อมเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะใครกว่าเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ทางเพิ่นก็ใส่ผ้ากระจาดก็มันก็สิร้อนสิเอาแหน่หน่อยหนึ่งอันนี้ใส่ไม้นิ้วก็สิมีลมเข้าไปเนาะพ่อพี่น้องโดยจังใดคลิปนี้เนาะผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลแหน่พ่อพี่น้องเอ้ยฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจเพื่อมีกำลังใจทำคลิปลงไปเรื่อยๆพ่อพี่น้องเนาะโดยการสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี